เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคม วันนี้ครับเรามาอัปเดตสถานการณ์กับดีลของไบรอัน เอมเบอโมแนวรุกจากเบรนท์ฟอร์ดกันต่อ หลังเมื่อคืนที่ผ่านมาหลายคนคงจะทราบแล้วนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการยื่นข้อเสนอรอบที่สามจำนวน หกสิบห้า ล้านปอนด์กับ add-on อีก ห้า ล้านปอนด์เพื่อให้เบรนท์ฟอร์ดพิจารณาแล้ว ซึ่งก็ถือว่ามากกว่าข้อเสนอครั้งที่สองเกือบ แปด ล้านปอนด์ทั้งนี้หลังจากนั้นครับก็มีอัปเดตที่เข้ามาหลากหลาย เริ่มกันที่ของแซมทาบูโตที่เป็นสายข่าวของทีมเบรนท์ฟอร์ดได้แจ้งเข้ามาว่ากับข้อเสนอรอบใหม่จำนวน เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งนี้ครับดูเหมือนว่าจะเพียงพอแล้วที่จะทำให้ทีมผึ้งน้อยตอบรับข้อเสนอ บวกกับการที่ตัวนักเตะเองก็ต้องการให้ข้อตกลงนี้แล้วเสร็จด้วย ซึ่งเขาไม่อยากจะให้ทีมดึงเวลาไปมากกว่านี้ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยต้องการจะย้ายสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่ทีมจะออกเดินทางไปทัวร์ที่สหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตามครับก็มีอัปเดตที่น่าสนใจเข้ามาอีกชุดหนึ่งจากทางอเล็กซ์คลุกที่เป็นสายข่าวของ Talksport และก็ถูกจัดอยู่ในระดับ tier สี่ซึ่งก็ถือว่าอยู่ล่างๆนะครับก็อัปเดตกับดีลของเอมเบอโมเข้ามาว่ากับข้อเสนอของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยื่นซื้อไบรอันเอมเบอโมรอบที่สามจำนวน หกสิบห้า ล้านปอนด์และก็โบนัสอีก ห้า ล้านปอนด์นั้นทางเบรนท์ฟอร์ดยังไม่ได้ตอบตกลงในทันทีและพวกเขาก็มีความลังเลในเรื่องโบนัสส่วนเสริมจำนวน ห้า ล้านปอนด์ที่แนบไว้ด้วยโดยที่เบรนท์ฟอร์ดครับมองว่าโบนัสส่วนนี้ดูจะเกิดขึ้นได้ยากเช่นการคว้าตัวไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้าซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ยากสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและพวกเขาต้องการโบนัสส่วนเสริมที่สามารถเกิดขึ้นได้ง่ายมากกว่าเท่านั้นครับอย่างเช่นจำนวนการลงสนามของนักเตะหรือว่าจะเป็นจำนวนประตูแล้วก็แอสซิสต์นั่นเอง มาต่อกันที่การขยับตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าหาเบนจามินเซสโกกองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของอาเบไลซิกครับที่ดูจะมีความจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเริ่มจากรายงานของทางแซมซีสายข่าววงในของสโมสรนะครับได้เปิดเผยก่อนว่าตัวของเบนจามินเซสโกยินดีที่จะย้ายมาร่วมทัพผีแดงของเราในตลาดนักเตะรอบนี้อยู่ที่เขาเนี่ยไม่ได้สนใจว่าในซีซั่นที่กำลังจะเริ่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้เล่นบอลยุโรปรายการใดหรือไม่ซึ่งตัวนักเตะก็เชื่อว่าการสร้างทีมใหม่ของสโมสรจะสามารถต่อยอดไปได้ในอนาคตนั่นเองครับส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ให้ความชื่นชมดาวยิงรายนี้เป็นอย่างมากด้วยการเป็นกองหน้าตัวเป้าที่มีความหลากหลายแถมก็ยังเชื่อว่าเขาจะประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกได้ไม่ยากอีกด้วยและในตอนนี้ครับทางทีมผีแดงของเราเนี่ยก็ได้แจ้งต่อตัวแทนนักเตะทราบแล้วว่ามีความสนใจต่อกองหน้ารายนี้เช่นกันแต่ว่าพวกเขาอาจจะต้องรอหน่อยเนื่องจากต้องขายนักเตะส่วนเกินออกก่อนถึงจะปิดดีลนี้ได้ครับซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องเงินส่วนต่างในกฎ พี เอส อาร์ ที่เราไม่สามารถใช้เงินได้เกินตามกรอบตัวเลขที่กำหนดก็คือ หนึ่งร้อย ร้อยสี่สิบสอง ล้านปอนด์ซึ่งเมื่อมองในมุมนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ายไปแล้วกับดีลของมาริอุส กุนยาที่ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์และก็กำลังจะจ่ายกับเอมเบอโมอีก เจ็ดสิบ ล้านปอนด์รวมแล้วนะครับก็ใช้ไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านปอนด์ดังนั้นส่วนต่างที่สามารถใช้ได้ในตอนนี้ครับก็คือ เก้าจุดห้า ล้านปอนด์และก็บวกกับเงินที่ได้จากส่วนแบ่งจากการขายนักเตะไม่ว่าจะเป็นแอนโทนี อีลังกา อาบาโร การิรัส และก็แม็กซ์ โอเยเดลอีกประมาณ สิบหก ล้านปอนด์รวมกับอีก เก้าจุดห้า ล้านปอนด์ที่เหลือก็คือ gap ช่องว่างที่แมนยูไนเต็ดสามารถใช้ได้ในดีลต่อไปก็จะเหลือแค่ ยี่สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์หรือว่าตกราวๆ สามสิบ ล้านยูโรนั่นเองครับและแน่นอนว่ากับดีลของเบนจามินเซสโกก็น่าจะมีไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ล้านยูโรดังนั้นตอนนี้ก็คงต้องรอให้สโมสรปล่อยพวกส่วนเกินไม่ว่าจะเป็นเจดอนซันโช มาคัส แรดฟอร์ด อันโตนี่ หรือว่าจะเป็นอเลฮันโดร กานาโชออกไปให้ได้โดยไวที่สุดเพื่อจะได้เดินดีลต่อไปได้แบบทันทีนั่นเองครับ มาต่อกันที่สถานการณ์ของเอมี่ มาร์ติเนสนายด่านจากแอสตันวิลล่านะครับที่กำลังมีข่าวแรงกับทีมผีแดงของเราในช่วงเวลานี้ล่าสุดครับทางพอลเฮิร์สนักข่าวชื่อดังจากเดอะไทม์ได้เปิดเผยว่าโอกาสที่เอมี่ มาร์ติเนสจะย้ายร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมันดูแล้วเกิดขึ้นได้ยากครับตราบใดที่อังเดรโอนาน่ายังอยู่กับสโมสรและในตอนนี้มันก็ไม่มีข้อเสนอจากที่ไหนเลยสนใจดึงตัวนายด่านทีมชาติแคเมรูนรายนี้เข้าสู่ทีมถึงแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงรูเบน อาโมริมอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งผู้รักษาประตูมากแค่ไหนก็ตามแต่การที่พวกเขาจะเอาผู้รักษาประตูมือหนึ่งและก็รับค่าเหนื่อยในระดับพอๆกันอยู่ในทีมถึงสองคนคงจะเป็นเรื่องยากต่อสถานการณ์ตอนนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นแน่แท้ครับ มาต่อกันที่อัปเดตจากมาร์ค คริชลีย์สายข่าวจาก The Atlantic นะครับกับพวกนักเตะเกรดรองๆภายในทีมที่อนาคตก็ยังไม่แน่นอนว่าจะได้อยู่กับทีมต่อหรือไม่เริ่มกันที่เซคูโกเน่แดนกลางวัย สิบเก้า ปีครับที่สโมสรเซ็นเข้ามาเมื่อช่วงซัมเมอร์ก่อนและล่าสุดจากรายงานก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงต้องขอดูความพร้อมของเซคูโกเน่เสียก่อนสำหรับการลงเล่นในทีมชุดใหญ่และทุกอย่างยังอยู่ระหว่างการประเมินโดยที่ในตอนนี้ครับก็มีทางเลือกต่างๆเช่นการยืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามครับโอกาสที่เป็นไปได้มากสุดเขาอาจจะอยู่กับทีมรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนั่นเอง มากันที่สถานการณ์ของโทบี้คอเยอร์แดนกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับที่อนาคตก็ยังไม่แน่นอนเช่นกันหลังปีก่อนในกำลังมาดีๆแต่ก็ดันเจออาการบาดเจ็บเล่นงานและก็หายหน้าไปเลยล่าสุดนะครับสถานการณ์ของเจ้าตัวก็ยังคงรอการประเมินซึ่งมันก็มีทั้งโอกาสได้อยู่ต่อและก็ปล่อยยืมแต่สำหรับในรายของคอเยอร์นะครับมันก็มีโอกาสมากกว่าที่เขาจะถูกขายออกจากทีมเลยเลยครับ อัปเดตของดาวรุ่งอีกรายนั่นคือแฮร์รี่อามาสทางวิงแบ็กซ้ายครับซึ่งปีก่อนเจ้าตัวก็ถือว่าได้รับโอกาสจากรูเบนอาโมริมอยู่พอสมควรอย่างไรก็ตามครับจากรายงานแฮร์รี่อามาสนะก็มีโอกาสจะถูกปล่อยยืมเช่นกันในช่วงซัมเมอร์นี้ ข้ามไปที่อีกหนึ่งแดนกลางที่ว่ามีพรสวรรค์มากที่สุดคนหนึ่งในทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นก็คือแดนกอในวัย ยี่สิบ ปีของเจ้าตัวครับก็ถูกปล่อยยืมตัวไปยังรอตเทอร์แฮมอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งกับดีลการยืมตัวครั้งนี้ก็ได้รับการยืนยันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาต่อกันที่สารจากรูเบน อาโมริมกุนซือของทีมผีแดงเรานะครับที่เจ้าตัวเนี่ยได้กล่าวส่งตรงไปยังแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนสำหรับซีซั่นใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ซึ่งเนื้อหาโดยรวมครับของอาโมริมเนี่ยก็มั่นใจว่าในซีซั่นที่จะถึงนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องดีขึ้น และเขาก็สัญญาว่าจะทุ่มเทสุดความสามารถที่มีเพื่อทำให้ทีมกลับมาอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องให้ได้ครับโดยเนื้อหาดังกล่าวครับถูกตีพิมพ์ผ่านทางนิตยสารก่อนเริ่มต้นซีซั่นใหม่ของสโมสรเอาไว้ว่า เป้าหมายของเราสำหรับซีซั่นหน้าคือการปลดปล่อยศักยภาพอันมหาศาลของทีมออกมาให้ได้อย่างต่อเนื่องและก็สม่ำเสมอสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นนักเตะทีมงานหรือว่าแฟนบอลช่วงเริ่มต้นซีซั่นใหม่คือช่วงเวลาแห่งความตื่นเต้นความหวังและก็การมองไปยังข้างหน้าเราไม่ควรจะละเลยหรือว่าหลงลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในซีซั่นที่ผ่านมาเพราะมันเป็นบทเรียนสำคัญหลายอย่างให้เราได้เรียนรู้ทั้งจากช่วงเวลาที่ยากลำบากและจากช่วงเวลาที่เราสะท้อนเห็นว่าเราน่ะมีศักยภาพแค่ไหนและเราสามารถพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหนด้วยพลังทั้งหมดของเราตอนนี้มุ่งมั่นอยู่กับการทำให้เราเข้าใกล้ศักยภาพนั้นมากขึ้นและก็ทำได้อย่างสม่ำเสมอยิ่งขึ้นในซีซั่นนี้เราทุกคนต่างก็เจ็บปวดและก็ผิดหวังร่วมกันในซีซั่นที่ผ่านมาจากกระบวนการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานของสโมสรแต่ในวันนี้เราอยู่ในสถานะที่ดีกว่าเดิมมากหากเทียบกับสถานการณ์ที่ผมเพิ่งเข้ามาคุมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ตลอดแปดเดือนที่ผ่านมาผมได้เรียนรู้อะไรมากมายเช่นเดียวกับนักเตะที่ได้เข้าใจว่าผมน่าคาดหวังอะไรจากพวกเขาบ้างสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็คือสโมสรแห่งนี้นะมีความพิเศษเพียงใดและแฟนบอลของที่นี่ก็มีความพิเศษขนาดไหนด้วยผมรู้สึกถึงความรับผิดชอบอย่างยิ่งยวดที่จะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับไปสู่จุดที่สโมสรควรจะอยู่และอย่างที่ผมเคยพูดไว้ในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจบเกมนัดสุดท้ายของซีซั่นกับแอสตันวิลล่าว่าผมนะมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าวันเวลาที่ดีกว่ากำลังรอเราอยู่ข้างหน้าผมไม่สามารถสัญญาได้ว่าเราจะบรรลุเป้าหมายระยะยาวทั้งหมดภายในซีซั่นนี้แต่ผมสามารถสัญญาได้ว่าผมจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพาเรากลับไปบนเส้นทางนั้นอย่างมั่นคงให้จงได้ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ